สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศ ร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ขอนำท่านเข้าสู่รายการ ภารกิจพิชิตโกง ดำเนินรายการโดย นางสาวสิรินทร ชุมวรฐายี สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานปปช.ซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรายการภารกิจพิชิตโกง ทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะ เราก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ไปจนถึง 20 น.พบกับเรื่องราวของข่าวสาร สาระ ความรู้ความเคลื่อนไหวและภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เพื่อส่งเสริมค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีขึ้นในสังคมไทย โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งความดี สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ซึ่งก็จะนำพาประเทศไทยของเรา สู่ความโปร่งใสไร้คอร์รัปชันได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังกับดิฉันสิรินทร ชุมวรฐายีค่ะวันนี้เช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวในแวดวงการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ยังคงมีสาระความรู้ข่าวสารประชาสัมพันธ์มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับช่วงต้นรายการวันนี้ดิฉันมีสาระความรู้ในเรื่องของกฎหมายปปช.มาตรา 176 นะคะ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 ซึ่งมีหลักการป้องกันการให้สินบน 8 หลักการด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนควรทราบเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้เกิดความโปร่งใสในองค์กรของท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมีคลิปเสียงค่ะ มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกัน เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยค่ะท่านผู้ฟังคะ
การให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐเป็นปัญหาร้ายแรงที่เกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะในยุคที่การค้าการลงทุนขยายตัวอย่างไร้พรมแดน และการแข่งขันทางธุรกิจที่เข้มข้นทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดการให้สินบนเพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางธุรกิจเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทุกปีมีสินบนที่ถูกจ่ายออกไปทั่วโลกกว่า 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และจากสถิติคดีสินบนของกลุ่มประเทศ OECD พบว่าสินบนส่วนใหญ่เป็นการจ่ายเพื่อให้ได้เป็นคู่สัญญาในการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐ การให้สินบนเหล่านี้ก่อให้เกิดการแข่งขันทางธุรกิจที่ไม่เท่าเทียม เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในการประกอบธุรกิจ และปัญหาสินบนยังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งในด้านสังคมและเศรษฐกิจ แล้วเราจะสามารถป้องกันปัญหาการให้สินบนได้อย่างไร คณะกรรมการปปช.ให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามปัญหาการให้สินบน โดยการพัฒนากฎหมายและมาตรการที่จะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาสินบนอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ซึ่งนอกจากกฎหมายปปช.จะช่วยปราบปรามผู้ที่ให้สินบนแล้ว กลไกที่สำคัญของกฎหมายอีกอย่างหนึ่ง คือการสนับสนุนให้องค์กร โดยเฉพาะภาคธุรกิจมีมาตรการกำกับดูแลภายในองค์กร เพื่อการประกอบกิจการอย่างโปร่งใส และมีวัฒนธรรมองค์กรในการต่อต้านสินบนและการทุจริตที่เข้มแข็ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 176 ได้กำหนดความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ หรือเจ้าหน้าที่ขององค์การระหว่างประเทศ โดยผู้ให้สินบนมีโทษจำคุกและปรับนอกจากนี้กฎหมายดังกล่าวยังกำหนดความรับผิดสำหรับองค์กรที่มีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เช่น บริษัทในกรณีที่พนักงาน ลูกจ้าง หรือบุคลากรขององค์กรให้สินบนแก่เจ้าพนักงานของรัฐเพื่อผลประโยชน์ของนิติบุคคล เช่น เพื่อให้ชนะการประมูล หรือเพื่อเพิ่มยอดขายของบริษัท โดยหากเกิดการให้สินบนดังกล่าว และนิติบุคคลนั้นไม่มีมาตรการควบคุมภายใน เพื่อป้องกันการให้สินบนที่เหมาะสม นิติบุคคลอาจต้องโทษปรับที่มีมูลค่าสูง แล้วองค์กรจะสามารถกำหนดมาตรการควบคุมภายในเพื่อป้องกันการให้สินบนที่เหมาะสมได้อย่างไร คณะกรรมการปปช.ได้กำหนดหลักการในการป้องกันการให้สินบนที่สอดคล้องกับกฎหมายปปช.และมาตรฐานสากล โดยได้จัดทำเป็นคู่มือเผยแพร่ให้แก่ผู้ที่สนใจ ซึ่ง 8 หลักการสำคัญมีดังนี้ หลักการที่ 1 การป้องกันการให้สินบนต้องเป็นนโยบายสำคัญจากระดับบริหารสูงสุด ผู้ที่อยู่ในระดับบริหารสูงสุดขององค์กรต้องแสดงเจตนารมณ์ที่เข้มแข็งและชัดเจนในการต่อต้านการให้สินบนผ่านนโยบายและวิธีการดำเนินธุรกิจ หลักการที่ 2 นิติบุคคลต้องมีการประเมินความเสี่ยงในการให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐ เนื่องจากนิติบุคคลมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นขนาดโครงสร้าง ประเภท สถานที่ประกอบธุรกิจ และลักษณะการดำเนินธุรกิจที่มีโอกาสต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานของรัฐมากน้อยต่างกัน ดังนั้นการประเมินความเสี่ยงในการให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐจะทำให้นิติบุคคลสามารถจัดทำมาตรการควบคุมภายในเพื่อป้องกันการให้สินบนได้อย่างเหมาะสม หลักการที่ 3 มาตรการเกี่ยวกับกรณีมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นการให้สินบน ต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจน การให้ของขวัญ การเลี้ยงรับรอง การบริจาคมีความเสี่ยงสูงที่จะนำไปสู่การให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐ นิติบุคคลจึงต้องมีขั้นตอนการขออนุมัติและตรวจสอบอย่างชัดเจน หลักการที่ 4 นิติบุคคลต้องนำมาตรการป้องกันการให้สินบนไปปรับใช้กับผู้มีความเกี่ยวข้องทางธุรกิจกับนิติบุคคล เช่น บริษัทในเครือหรือตัวแทนต่างๆ โดยอาจกำหนดเป็นข้อตกลงในสัญญาให้ปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรการเรื่องการต่อต้านสินบน หลักการที่ 5 นิติบุคคลต้องมีระบบบัญชีที่ดี มีการบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้อง และมีการตรวจสอบที่เป็นอิสระเพื่อป้องกันการปกปิดค่าใช้จ่ายที่ใช้เป็นสินบน หลักการที่ 6 นิติบุคคลต้องมีแนวทางบริหารทรัพยากรบุคคลที่สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการให้สินบน นับตั้งแต่การจ้างงาน การเลื่อนตำแหน่ง การฝึกอบรม และการจ่ายค่าตอบแทน หลักการที่ 7 นิติบุคคลต้องมีมาตรการสนับสนุนให้มีการรายงานการกระทำความผิด หรือกรณีมีเหตุน่าสงสัย โดยจัดให้มีช่องทางการรายงาน และให้ความคุ้มครองผู้ร้องเรียน เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ทนต่อการให้สินบน หลักการที่ 8 นิติบุคคลต้องทบทวน ตรวจสอบ และประเมินผลมาตรการป้องกันการให้สินบนเป็นระยะ เพื่อแก้ไขปรับปรุงมาตรการให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไป การสร้างมาตรการป้องกันการให้สินบนที่เข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับองค์กรของท่าน โดยไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานสากล แต่ยังส่งผลให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืน เพราะทุกคนสามารถเป็นพลังสำคัญในการสร้างประเทศไทยที่ปราศจากการทุจริตและสินบน และร่วมขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายและมาตรการเรื่องการต่อต้านการให้สินบนได้จากคู่มือของสำนักงานปปช.ที่ www.nacc.go.th/abas
นี่ก็เป็นเรื่องราวของสาระความรู้ในเรื่องของกฎหมายปปช.มาตรา 176 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 ค่ะเชื่อได้ว่าสรุปสาระนะคะสำคัญแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะวันนี้ก็นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันแล้วก็ในโอกาสต่อๆไปรายการของเราก็จะนำเรื่องราวสาระความรู้ที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันอีกนะคะค่ะมาต่อกันเลยค่ะกับเรื่องราวข่าวสารในแวดวงการป้องกันการทุจริตนะคะว่ามีเรื่องราวใดกันบ้างค่ะในห่วงระยะเวลานี้เรื่องแรกไปที่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการประชุมเครือข่ายหน่วยงานต่อต้านการทุจริตและบังคับใช้กฎหมายภายใต้กรอบความร่วมมือ เอเปก นะคะครั้งที่ 8 หรือว่า ACNET นะคะ ครั้งที่ 8 ในรูปแบบทางไกลนั่นเองค่ะ โดยเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา นายนิติพันธ์ประจวบเหมาะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นางสาววรรณวรา ศิลปะวิลาวัลย์ผู้อำนวยการสำนักกิจการและคดีทุจริตระหว่างประเทศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม เครือข่ายหน่วยงานต่อต้านการทุจริต และบังคับใช้กฎหมายภายใต้กรอบความร่วมมือ APEC นะคะหรือว่า ACNET ครั้งที่ 8 นะคะในรูปแบบทางไกลณห้องเกียรติยศสำนักงานปปช.สนามบินน้ำค่ะ โดยในการประชุมดังกล่าวก็มีประเด็นที่สำคัญในการประชุมนะคะเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงค่ะ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการเสนอร่างแผนงานเครือข่าย ACNET 2021 นะคะแล้วก็แนวทางของเครือข่ายในอนาคตค่ะ เรื่องต่อมาเป็นการอภิปรายเรื่องของการป้องกันการทุจริตในสถานการณ์วิกฤต เรื่องต่อมาเป็นการอภิปรายเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศในการปฏิเสธการให้ที่พักพิงแก่เจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการทุจริตและการติดตามทรัพย์สินคืนนะคะแล้วก็เรื่องต่อมาค่ะการนำเสนอกรณีศึกษาจากประเทศสมาชิกนะคะซึ่งผู้แทนสำนักงานปปช.ได้มีการรายงานต่อที่ประชุมด้วยนะคะกรณีการจัดทำรายงานการศึกษาและวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อการทุจริตท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 และเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหารวมถึงข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย นอกจากนี้ยังได้รายงานถึงข้อเสนอแนะเชิงนโยบายของปปช.นะคะที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในเรื่องการป้องกันการทุจริตอันเกิดจากการใช้จ่ายงบประมาณตามพระราชกำหนดการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 นะคะ อาทิเช่นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะความช่วยเหลือการเงินต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบและการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนั่นเองค่ะท่านฟังค่ะมาต่อกันเลยค่ะกับเรื่องราวของการจัดประชุมเช่นกันนะคะเป็นการจัดประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมโครงการบูรณาการต่อยอดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนนะคะประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะโดยเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาสำนักงานปปช.นะคะโดยกลุ่มพัฒนาระบบและวิชาการสำนักประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสได้มีการจัดการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมโครงการการบูรณาการการต่อยอดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนนะคะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 กับตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom โดยนายมนชัยวสุวัฒน์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
เป็นประธานการประชุมนะคะโดยเป็นการประชุมแล้วก็หารือในประเด็นต่างๆดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นแนวทางในการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมาเป็นการลงนามความร่วมมือหรือว่า MOU นะคะการบูรณาการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนค่ะที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็เรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็เรื่องต่อมาค่ะเป็นแนวทางการดำเนินงานอื่นๆภายใต้โครงการการบูรณาการต่อยอดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชน ประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะทั้งนี้ที่ประชุมก็ได้ข้อสรุปนะคะในการประชุมหารือครั้งนี้ก็คือการเห็นชอบนะคะในแนวทางการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐนะคะกล่าวคือการแต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐนะคะเป็นคณะกรรมการแทนคณะกรรมการชุดเดิมที่หมดวาระนะคะโดยในเบื้องต้นค่ะก็จะได้กำหนดการประชุมคณะกรรมการชุดใหม่ดังกล่าวในวันที่ 22 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อหารือแนวทางในการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐโดยมีแนวทางหลักๆคือการจัดกิจกรรมการลงนามความร่วมมือ MOU นะคะการบูรณาการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะอีกทั้งที่ประชุมนะคะก็ยังเห็นชอบนะคะให้มีการดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงานอื่นๆภายใต้โครงการการบูรณาการต่อยอดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชนนะคะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ก็คือการจัดกิจกรรม Focus Group ITB นะคะ Top Up และกิจกรรมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นและกิจกรรม ITB Course นะคะแล้วก็กิจกรรม Focus Group National Center Business Ethics นะคะหรือว่า NCB รวมไปถึงการจัดกิจกรรม Focus Group ต่อยอดนวัตกรรมฐานข้อมูลและองค์ความรู้สนับสนุนการสร้างเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานในหน่วยงานภาคเอกชนด้วยนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะข่าวสารในแวดวงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่รายการภารกิจพิชิตโกงนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันในวันนี้นะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกฟังเพลงเพราะๆนะคะเป็นเพลงโดยศิลปินชื่อดังเพื่อส่งเสริมค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีขึ้นในสังคมไทยนะคะพักฟังเพลงสักหนึ่งเพลงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมา พบกับเรื่องราวข่าวสารประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายรายการค่ะ
เอ๊ะจะว่าเป็นก็จังใดมีแต่คนมักได้บ่ได้อายฟ้าดิน โกงแล้วก็ก้อยแล้วก็กินแล้วบ่แค่ผู้ใด คนหูจักอาย เห็นแล้วก็เหนื่อยใจ สิเฮ็ดจังใด หรือต้องยอมให้ชิน เอ้ามาคือเป็นละจังซี่กติกาเราก็ดีแต่บ่มีไผอิน กฎมีเอาไว้ให้คนโกงเอาเปรียบบ่สิ้น คนซื่อคนดี ก็เหมือนจะยอมจนชิน คนเอาเปรียบแผ่นดิน ก็มักจะไปได้ดี นามสกุลเด่นดัง คนสตังมากมี ได้เปรียบทุกกรณี เหลือใจแท้นอ ไม่ยอมพร้อมกันได้บ่เราไม่กลัวพร้อมกันได้ไหม อย่ายอมทนให้คนทำลายทำร้ายเราต่อ ไม่ยอมพร้อมกันได้ไหม เราไม่กลัวพร้อมกันได้บ่ แบ่งปากเสียงช่วยกัน อย่ามัวรั้งรอ ยอมบ่อยแล้วจนท้อเหนื่อยที่จะยอม โอ้ยน้องหัวใจเอ่ย โอ้ยน้องคนไทยเอ่ย นามสกุลเด่นดัง คนสตังมากมี ได้เปรียบทุกกรณี เหลือใจแท้นอ ไม่ยอมพร้อมกันได้บ่เราไม่กลัวพร้อมกันได้ไหม อย่ายอมทนให้คนทำลายทำร้ายเราต่อ ไม่ยอมพร้อมกันได้ไหม เราไม่กลัวพร้อมกันได้บ่ แบ่งปากเสียงช่วยกัน อย่ามัวรั้งรอ ยอมบ่อยแล้วจนท้อเหนื่อยที่จะยอม ไม่อยากจะลุกสู้ใครด กน้อง แต่มันก็เหนื่อยที่จะยอม โอ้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 
กลับมาพบกันในช่วงท้ายรายการนะคะกับรายการภารกิจพิชิตโกงค่ะวันนี้ท่านผู้ฟังกับดิฉันสิรินทร ชุมวรฐายี เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 19:30 น.ไปจนถึง 20 น.ครึ่งชั่วโมงเต็มนะคะกับเรื่องราวข่าวสารบทบาทภารกิจหน้าที่ของปปช.นะคะเพื่อส่งเสริมค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีขึ้นในสังคมไทยค่ะสำหรับช่วงท้ายรายการนะคะยังมีข่าวสารประชาสัมพันธ์จากสำนักงานปปช.อีกหนึ่งเรื่องนะคะท่านฟังค่ะนั่นก็คือเรื่องราวของการเผยแพร่บทความวิชาการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยสำนักวิจัยและบริการวิชาการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะก็ได้มีการเผยแพร่บทความที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการปีที่ 11 ฉบับที่ 2 และปีที่ 13 ฉบับที่ 2 และรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ด้วยนะคะซึ่งมีบทความที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 5 เรื่องด้วยกันค่ะเป็นเรื่องราวแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจทั้งสิ้นเลยนะคะประกอบไปด้วยนะคะเรื่องที่1ค่ะเป็นเรื่องของการให้อำนาจการปกครองแบบมีส่วนร่วมนะคะกับบทบาทของหน่วยงานกึ่งตุลาการกรณีศึกษารัฐธรรมนูญเปรียบเทียบประเทศโคลอมเบียตุรกีและมอลโดวานะคะเรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินศึกษากรณีการทำงานระหว่างสำนักงานปปช.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการสำรวจและประเมินความรู้เจตคติและการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อกฎหมายว่าด้วยการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมค่ะและก็เรื่องต่อมานะคะเป็นแนวทางดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตและยกระดับค่าดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทยนะคะแล้วก็เรื่องต่อมาค่ะเป็นรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์โครงการวิจัยการสังเคราะห์รูปแบบกลไกและแนวทางการปลูกฝังเจตคติและวัฒนธรรมสุจริตเพื่อการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะโดยผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถศึกษารายละเอียดเนื้อหาข้อมูลของบทความทั้ง 5 เรื่องที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปช.นะคะที่ www.nacc.go.th .go.th ค่ะ เข้าไปที่เมนูศูนย์ข้อมูลคลังความรู้วารสารวิชาการนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่วารสารวิชาการ ปีที่ 11 ฉบับที่ 2 และปีที่ 13 ฉบับที่ 2 ได้เลยค่ะท่านฟังค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะข่าวสารสาระความรู้ที่ทางรายการภารกิจพิชิตโกงนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟัง รายการได้รับทราบกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ฟังคะอนาคตประเทศไทยของเราอยู่ในมือของทุกๆท่านนะคะ ท่านอยากให้เป็นเช่นไร ท่านก็ต้องลงมือทำค่ะ อยากให้ประเทศ ของเราโปร่งใสนะคะ ก็ต้องร่วมมือร่วมแรงใจกันขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทยนะคะคติง่ายๆค่ะ ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉย เรามาร่วมกันสร้างสังคมให้โปร่งใสไร้ทุจริตคอร์รัปชันกันนะคะ ที่สำคัญเลยประชาชนทุกท่านก็ต้องร่วมเป็นเครือข่ายในการแจ้งเบาะแสให้กับสำนักงานปปช. แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบด้วยนะคะ หากท่านพบเห็นการทุจริตคอร์รัปชันร้องเรียนร้องทุกข์หรือแจ้งสำนักงานปปช.ได้ทันทีนะคะ ซึ่งช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์การทุจริตกับสำนักงานปปช.ก็มีหลายช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกนะคะท่านฟังสามารถส่งเรื่องร้องเรียนให้กับสำนักงานปปช.ได้ทางไปรษณีย์ที่ที่อยู่ดังนี้ค่ะสำนักงานปปช.เลขที่361ถนนนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี 11000 หรือทางตู้ปน100 เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร 10300 ก็ได้เช่นกันค่ะช่องทางต่อมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะท่านฟังสามารถร้องเรียนผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ 02 528 4800 ก็จะมีโอเปอเรเตอร์ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะแล้วก็สำหรับช่องทางต่อมาค่ะสำหรับท่านที่มีความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยีท่านก็สามารถเข้าไปพิมพ์เรื่องร้องเรียนได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.นะคะที่ www.nacc.go.th ค่ะสะดวกและก็รวดเร็วเช่นกันค่ะนอกจากนั้นท่านก็ยังสามารถรับทราบข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์หรือว่าสาระความรู้ต่างๆจากเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางต่อมาค่ะก็คือทางสายด่วนปปช. 1205 นะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติค่ะท่านก็สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนได้อย่างรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ต่อมานะคะช่องทางสุดท้ายก็คือการยื่นข้อร้องเรียนได้ด้วยตนเองหากท่านสะดวกแล้วก็มีข้อมูลครบถ้วนนะคะท่านก็สามารถเข้ามาร้องเรียนโดยตรงต่อคณะกรรมการปปช.หรือว่าผู้บริหารที่ได้รับมอบหมายให้รับเรื่องร้องเรียนนะคะหรือท่านก็สามารถร้องเรียนโดยตรงถึงท่านเลขาธิการปปช.ก็ได้เช่นกันนะคะและสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ในส่วนภูมิภาคหรือต่างจังหวัดท่านก็สามารถเดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนการทุจริตได้อย่างสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่หรือในเขตจังหวัดใกล้เคียงก็ได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญเลยนะคะที่อยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกัน ซึ่งนอกจากท่านผู้ฟังชี้ช่องแจ้งเบาะแสร้องเรียนร้องทุกข์กับสำนักงานปปช.แล้วนะคะก็อาจจะรวยได้โดยสุจริตด้วยนะคะซึ่งมีโอกาสได้รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนมากถึง100ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะจากการแจ้งเบาะแสไปจนถึงการดำเนินคดีสิ้นสุดแล้วนะคะซึ่งเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการปปช.ในการจ่ายเงินสินบนแก่ผู้ชี้ช่องแจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือหนี้สินเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่ำรวยผิดปกติรวมทั้งตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนซึ่งเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะว่าด้วยการจ่ายเงินสินบนฉบับที่3 พ.ศ. 2558 ค่ะทางนี้การจ่ายเงินสินบนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสินบนก็ให้จ่ายเมื่อทรัพย์สินที่เกิดจากการร่ำรวยผิดปกติหรือที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้นหรือทรัพย์สินอื่นของผู้ถูกกล่าวหากรณีบังคับเอากับทรัพย์สินดังกล่าวนะคะตกเป็นของแผ่นดินอันเป็นผลมาจากศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้ตกเป็นของแผ่นดินนะคะโดยให้จ่ายในอัตราร้อยละ15ของมูลค่าทรัพย์สินที่นำส่งกระทรวงการคลังแต่ไม่เกิน100ล้านบาทนั่นเองค่ะท่านฟังค่ะค่ะทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวนะคะข่าวสารในแวดวงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะอย่าลืมนะคะท่านฟังค่ะก็ พลังของพวกเราทุกคนนะคะก็จะสามารถนะคะร่วมกันคิดค่ะร่วมกันทำนะคะเราก็จะสามารถร่วมต้านโกงได้นะคะประเทศไทยของเราก็จะโปร่งใสได้ในอนาคตนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะท่านฟังค่ะท่านฟังสามารถให้ข้อเสนอแนะติชมรายการโดยสามารถเขียนส่งรายละเอียดมาทางจดหมายมาได้ที่สำนักสื่อสารองค์กรสำนักงานปปช.เลขที่361ถนนนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี 11000 วงเล็บมุมซองนิดนึงนะคะว่ารายการภารกิจพิชิตโกงค่ะและสำหรับในสัปดาห์ต่อไปรายการของเราจะนำเรื่องราวใดมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะรายการภารกิจพิชิตโกงก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสิรินทร์ ชุมวรฐายีต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันศุกร์หน้าตั้งแต่เวลา 19:30 น.ไปจนถึง 20:00 น.กับเรื่องราวของข่าวสารสาระความรู้ภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับรายการภารกิจพิชิตโกงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการภารกิจพิชิตโกงผลิตรายการโดยสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานปปช.ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานสวัสดี